สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ
วันนี้เจอกับช่อง Milly Grand แล้วก็ช่อง
ช่อง
ช่อง
ช่อง Milly Grand กับช่อง
หนักไง
Snow Channel ค่ะ
ช่อง โอเค วันนี้เรามาเล่นจะแบบที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
ทำไมฉันเรียกว่าจ่า
แต่หนักมาก
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox เหมือนเดิมนะคะ
แบบ
แต่นี่ได้ว่ายน้ำ
เหมือนที่ พวกเราเล่นมาทุกวันเลย
ลอยน้ำ
ส่วนวันนี้เราจะ
ปีอะค่ะ
กัน
วันนี้เราเอาจะมาเล่น map อะไรดี
ดินไหวอะไรทำอะไรได้เยอะแยะ
แบบอะไรดีอะเอ้ยทำไมทำไม่เลือกก่อนอะ
อะ
เอ้า
แต่หนักอะ
Pick a Food
Pick a Food ได้ค่ะ
โอเคไป
วันนี้จะมาเล่นเกม Pick a Food ค่ะ
ถ้าเด็กไม่ไหว ก็ ร่างกาย
จอยเข้าไปเลย
ยี่ปียี่ปียี่ปี
ไม่ได้ ตาย
เขาเลือกแล้วเหรอ
เขาเลือกกันอยู่จ้ะเอ้ย ฉันเลือกไม่ทันแล้วว่ะฉันขอไปเลือกก่อนนะ you I ขอไปเลือกก่อนนะ
อ๋อเลยบอก
โอ้ยมันจะเลือก
you ช่วยทีม
พี่นกว่า
I ด้วยนะ
เออ ไม่ทันไม่ทัน
ทีม I เหลือเยอะกว่า
สู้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 
แต่ว่าน้อง
เธอเลือกอันไหนอะ
เลยอะ
I เลือกสีฟ้า
<laughs>
โอเคสู้
ค่าว่ายน้ำด้วย
สีฟ้าสู้สู้
รวมค่าค่าว่ายน้ำสอง
สีฟ้าสู้ตายไว้ลายสู้สู้
สู้สู้
สีฟ้าสู้
ค่า
ว้าวว้าว
ไม่บอกว่า
อันนี้มันมีของ basic อะเฮ้ยดูดูร่างเขาดิ
ไม่ไม่ไม่คือถ้าปกติ
ไหน
ดูร่างเขาดิ
ถ้า จะเอา
ระวัง
คนน้อยมัน
โอ้ร่างเขา
คนน้อย
เอาเฮ้ยยังเหลืออยู่เลยเหรอ ยิปปี้
ทีม blue win blue win เย้
เย้
วันนี้เราจะได้เล่นกับเพื่อนเราไหม
อ่า
เราจะได้แข่งกันเองดีไหม
พูดให้มันดีไม่ใช่เอ้ย <coughs> ketchup กับบราวนี่
ฉันเลือกอันนี้เลย
เฮ้ย ฉันชอบสองอันเลยเธอ
ฉันชอบแค่ฉันชอบอันนี้ ฉันไม่ชอบ
เอาพูดบอกทำไมอ่ะ I เลือกไม่ถูกอ่ะ I I ไม่เอา I ไม่เลือกตานี้ พลอยชอบสองเลย
โอ้ยฉันจะแพ้แน่ๆเลย
แล้วพอไม่บอกผมไม่ออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝั่งฝั่งนี้มีแค่สี่คน
ไม่จะได้ยิน
ฮะ
เท่ากันเท่ากัน
เท่ากัน
สู้สู้ฟ้า ฟ้าสู้สู้ฟ้าสู้สู้ฟ้าสู้สู้
เอ้ย ฉันจะตุยไหม เธอ
ไม่เธอสู้
ฉันต้องเก็บเลือดไว้ก่อน โอ้ยฉันจะตุยแล้วเธอ
ไม่
เอ้ย
ไม่โอ้ย
ฉันจะลองเอาอะไรดีอ่ะ ฉันมีเงินเท่าไหร่ โอ้ฉันมีแค่ร้อยยี่สิบเอง
นี่ฉันได้ฉันซื้อของไปแล้วนะ แต่ว่าฉันมาเล่นอีกฉันก็เลยมีสามร้อย
โอ้ ฉันต้องสามร้อย
เออทำไมอ่ะโอ้ยเจ๊
หาอะไรร้อยสิบก็ได้ เหลือฉันเหลือแค่สิบบาทเอง
ไม่เป็นไร
หาอะไร
เราเริ่มตอนที่ไอซื้อ <coughs> ต่อไปให้ไอเลือกให้ไหม
ฉันจะ ไม่ฉันขอเลือกราเมงเธออยากเธอฉันขอเลือกเลย
อะไรกับอะไรขอดูหน่อย
มันไม่ได้มันนั่งห้าสิบ
โอ้
มีแค่สิบ
<coughs> พ่ออยากเอาอะไรกับอะไร
ฉันอยากได้ราเมงโรเมง
ดูกด ดูกดเครื่องไอ
ราเมงกับโยเกิร์ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดเลย
ราเมง ราเมงกดไม่ได้โอ้ราเมง โยเกิร์ตกดเลยเหรอกดเลย
สรุป
โอเคโอเคเมื่อกี้เมื่อกี้เจ้นะคะเมื่อกี้คุณเจ้นะคะ
จอด จอดตรงที่แปะ
ใช้เครื่องเรากด
จอดอยู่ตรงแปะ
เอ้า
กดอาหารไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอไอไอเริ่มไม่ออกอะอยู่ไอชอบสองอย่างไอเลือกไม่ทันไอจะเอาหมากกะลอง
วันนี้เขาไม่ได้
ไอ้ก็เอาปากกะลองอ่ะเฮ้ย
แต่ไอเลือกไม่ทัน
เชียร์ฉันหน่อยฉันเสือกอยู่สีสีฟ้า
เชียร์เชียร์เชียร์ฟ้าฟ้าฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า
ฟ้าสู้สู้ฟ้าสู้สู้ฟ้าชู
ฉันใช้อันนี้ฉันใช้อันนี้
ฟ้าสู้ ฟ้าสู้ ฟ้าสู้สู้
ใช้อันนี้
ฟ้าสู้สู้ ฟ้าสู้สู้ฟ้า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 สู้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 
ฉันใช้ดาบ ดาบคาตานะฉันใช้ดาบคาตานะ ค่ะ
ฟ้าสู้สู้เอา ฟ้าสู้ตายไว้ลายสู้สิ
ชนะแล้ว
<laughs> เย่
เธอรู้ป่ะเมื่อกี้ฉันใช้ดาบคาตานะ
หรอ
ฉันใช้ดาบคาตานะไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
โอเค
แต่ว่าฉันฉันอยากใช้ดาบคาตานะ
โอเคได้
มันเหมือนดาบคาตานะ
ฉันจะใช้ใหม่ นี่ไงนี่ไงเอาอะไร
เลือกไม่ได้
ไอเกลียดทั้งสองอย่างเลยอะ
ตัวเองเลือก ตัวฉันเลือกแต่ฉันชอบทั้งสองอันเลย
แต่ไอเกลียดทั้งสองเลย ไม่ชอบเลย
ฉันชอบทั้งสองอัน
ไม่ชอบเลยแต่ถ้าถามว่าชอบไหนไม่ชอบเลย
เอา
โอ้
อยู่คนละทีม
เฮ้ยอยู่คนละที่นี่ดาบของฉันพลังเยอะเธอดาบของฉันพลังเยอะ
ฉันมีแค่ดาบคาตานะเองเธอ
เอ้ยใครทำให้ฉันนั่งก็ไม่รู้ฉันตุยเลย
ไม่ใช่นะฉันใช้ดาบคาตานะ ดาบคาตานะไม่เห็นต้องใช้อะไรเลย
ได้แปดสิบ
ตอนนี้ฉันมีอยู่หกสิบฉันจะเลือกอะไรดี
ไอเหลือแปดสิบ ทำไมไอยังสู้สู้อยู่
อืมฉันอยาก กับอันนี้ อยากรู้ว่าเธอจะเลือกอะไร
เอ่อ สลัดเหรอ ไม่สลัด
อืมฉันเลือกเองฉันเลือกเอง
ฉันรู้แล้ว
ฉันเหลือสิบบาท
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ฉันเห็นฉันรู้ฉันรู้
เดี๋ยว แต่ว่ายังมีหกสิบอ่ะ
ฉันรู้ตอนนี้ฉันเหลือสิบบาท
<laughs> รุ่ม
คนเดียวจะรุมจะรุม
ใครยังชอบกินสลัดเล่าอร่อยก็ไม่อร่อย
อ้าว
ถึงมันจะมีประโยชน์แต่มันไม่อร่อยเลย
สลัดไม่เห็นอร่อยเลย ฉันเลือกเพราะว่าเธอจะได้มาอยู่ทีมเดียวกับฉัน ใครอยากกินสลัดบ้างมาทางใครมาใครอยากกินสลัดเตรียมโดนเตรียมเตรียมโดนเตรียมโดนฆ่าในเกมได้เลยจ้า
นั่นแหละ
คนเขาเลือกคนเขาเลือกเฟรนช์ฟรายกันหมดเอ้ยไม่ใช่เฟรนช์ฟรายไม่ใช่เฟรนช์ฟรายคนละเฟรนช์ฟรายกัน
พูดเลยพูดเลย
อุ้ยมีคนมาแถวเราแล้ว ไม่ชอบอ่ะ
อิว
You I don't like I don't like I don't like anything
เย้ แต่ชอบอันนี้มากกว่านิดนึง
อืมฉันรู้แหละ
เชอะ
อย่าแอบดูอย่าแอบดู
อยากรู้ว่า อะไร
เฮ้ย
ซาก ไอ้เลย
โอ ยฉันล้ม
ว้ายฉันก็ลองมันเธอใครใช้ดาบอ่ะ
โอ้ฉันเหลือขีดเดียวเลือดฉันเหลือขีดเดียวฉันต้องหนีก่อน นี่นินช่วยฉันหน่อยเอ้ยไม่ใช่ช่วยสิ
นั่นมันคำหยาบนะจ๊ะ โอ้ย
อ๋อฉันตุยแล้วอ่ะว่า
ไอ้ก็ตุย
ฉันเลือดเลือดฉันเหลือขีดเดียว
ไม่แฟร์
เฮ้ยฉันจะเลือกไอศครีมแต่ฉันอยากได้ไอศครีมแต่มันฉันไม่เลือกสีนี้
English breakfast อร่อยไหม จริงวะ Peanut butter เบล เฮ้ยอะ
ฉันคิดว่าเธอต้องเลือกนี้
ไอก็คิด ว่าอยู่ต้องคิดว่าไอเลิกกันเพราะไอชอบ
เพราะไอไม่ชอบฝั่งนู้นไอไอไอไม่ชอบ
เชื่อไอชอบสองอันเลยนะเอาจริง What
สองคนจ้ะฉันอยู่ทีม
เฮ้ยได้เขาเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยเนาะเขารูปร่างเหมือนกันแล้วเขาก็เป็นสไตล์อนิเมะอันเดียวกันเนาะ
แล้วฉันก็
ชุบชุบชุบ
ฉันอยู่ทีมเดียวกับเธอ
ฆ่าเขาเข้าออกมา
เย้ เราชนะนี้
เย้
โอ้ย เย้
นี่เล่นกันปะเนี่ย
ฉันเล็งไว้ว่าเธออะไรดี ฉันอยากรู้
อิว
ยิ้วทั้งสองอันเลย
เฮ้ยอย่าดูทำไม
ยิ้วมากเลยอ่ะ ฉันไม่เลือกเลย
ฉันเลือก อุ๊ย what
มันก็เหมือนมันเหมือนเหมือนเหมือนเกี๊ยวซ่าดิ
มันมา
เฮ้ยนินแล้วยุ
ข้างกันข้างกัน random
เพราะว่า อันนี้คือแรนดอม
เอาไว้ฉันไม่ชอบอันนี้ฉันเธอฉันเคยได้นี่นะมันพลังมันพลังมันพลังรุนแรงมากแต่ว่ามันไม่ใช้ไม่สะดวก
ใช้ยังไงใช้ไม่ใช้โอ้ยใช้ไม่เป็น
อยากสลับกันจัง ว่าจะโดนฆ่าแล้วมันใช้ยากมาก ไม่ฉันจะตัวเร็วมันใช้ยากอ่ะ มันใช้ไม่เป็น
ฉันก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน
มันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทขอดูหน่อย
ยืแล้วก็อี ระวัง ฉันอยากใช้ดาบคาตานะของฉันเลย
ไม่อยากใช้ของตนเอง
ใช้ดาบคาตานะของฉัน โอ้ย
เธอ ยิปปี้ยิปปี้
ปีปี
ยิปปี้ยิปปี้
ปีสีแดงชนะสีแดงชนะ
สีแดงชนะ
สีแดงชนะแต่แรกฉันนึกว่าฉันอยู่สีฟ้าแต่ไปเลยฆ่าสี แดงหมดเลย
เออเธอก็
เคียวซา เคียวซา
คิโอสะ
คิโอซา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 
เกียวตา เออบัส
ฉันรู้ว่าฉันเลือกนี้
ทำไมทีมฉันคนน้อยตรงเลยมันออกจะอร่อย
เอาก็ก็เกี๊ยวซ่าคนน่ะอร่อยจะตายเกี๊ยวซ่าเค็มๆอร่อย
ไม่ฉันจะกินข้าวเธออุ้ย
อย่าน้องสาว
โอ้ยอะ อะไรวะ
คุณน้องสาวฉันนะเฮ้ย
ไม่มันอร่อยจริงเธอมันอร่อยจริง
เออมันอร่อย
ไม่แต่มันอร่อยจริง บ้า
ยิ่ง
เพื่อนไอชอบอันนั้นมากเลยนะที่ไอเลือกอ่ะ ไอก็เลยเลือกเหมือนเพื่อน
วันนี้ฉันไม่ได้กินเกี๊ยวซ่าด้วยซ้ำ
เอ้า
วันจันทร์ทุกวันจันทร์ฉันไม่ได้กิน
ทำไม
เฮ้ย
เออ
ชอบทั้งสองอันเลย คิดว่าเธอน่าจะเลือกอันนี้ อย่า
โอเคฉันไม่เลือกอันนั้นแน่
เธอ ทำไมเธอทำอย่างนี้ เออ
มันอร่อยมากเลยแต่เท่ฉันชอบของทอด
ฉันฉันนึกว่าเธอจะเลือกนะซะหน่อย
ฉันชอบของทอดเนี่ยเธอ
ความจริงฉันชอบอันนี้มากกว่านะแต่ฉันอยากอยู่ทีมเดียวกับเธอนะ
เธอคิดได้ไงว่าฉันชอบอันเนี้ย
ฉันไม่ได้ฆ่าอะไรเลยนะ
โอรัส
โอ๊ย สีแดงสู้สู้สีแดงสู้
สีฟ้าสิ
ฟ้าตายแล้ว
ดูซัก อ่าเรามาเล่นเกมอะไรกันอีก
อย่าลืมนะว่าเรากำลังแคสอยู่อะ
เออเราจะไปเล่นอะไรกันต่อดีกว่า
แล้วเรื่องขอเล่นอันนี้ก่อน
เอโย
ฉันเลือกแล้ว
นี่เธอเลือกอันนี้เหรอ เธอเลือกสองอันนี้เหรอ
อืม
ใช่เหรอ ใช่เธอเลือกสองอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อต่อไปจะเป็นรอบเธอใช่ปะ
อืม
เฮ้ยนี่ว่าของฉันเลยอะ บ้า
ทีนี้เราอยู่ข้างกันเราเป็นทีมเดียว
Super Help
คนเดียวแต่ลุมแต่ลุมใครจะไปชอบอ่ะ
เออหน้าตาก็ไม่อร่อยแล้ว
เหมือนเหมือน เหมือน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 
ลุ่มลุ่มลุ่ม
มันเหมือนมันเหมือนอะไรอ่ะเธอมันเหมือนเหมือน
เออเออ
เหมือนไก่เหมือนไก่ที่ใส่
มันไก่ย่าง
เหมือนไก่ที่ใส่
มันไก่
ไก่ที่ใส่ไก่ที่ใส่อึลงไปด้วย
เสีย เออเนาะ
ไก่ที่ใส่อึผสม
มันเสียปะไก่เสีย
ไก่ผสมอึ ว่าอย่างนี้เหรอว่าได้เหรอว่าไก่ผสมอึ
ไก่เสีย
บลูวินบลูวินไก่ผสมอึกิน
อันนี้เธอจะเลือกแล้วใช่ปะ
อืมไปเถอะ
โอ้ yeah let's go ตื่นเต้นอ่ะ ว่าเธอจะเลือกอะไร
จะกินเข้าไปได้ไงไก่ผสมอึอะไรเนี่ย
เนาะ What <laughs> เธอกล้ายังไงเลือกแบบเนี้ยนี่เธอแบบ เธอกล้าได้ด้วยเหรอ
ได้
แบบนึกอ๋อ บ้า บอ มันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะชอบอันนั้นเนาะ
อืมผมคือของ ชิงอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก โอ้ยฉันตุย ใครฆ่าฉัน
I don't know แต่ไม่ใช่ I นะเพราะ I อยู่ทีมเดียวกับ
ฉันมีเงินเก้าสิบ
I ฆ่า I ฆ่าคนสุดท้ายได้
ซิวมัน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 
ตาต่อไปได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ออกเลยนะจ๊ะ ก็มามันหมดโคเราต้องเยอะ ต่อไปเรามาเล่นแบบเครียดกันไหม
แป๊บนึงฉันกำลังเลือกตานี้อยู่
ไม่เอาพี่โกง
โอเคก็ได้โอเค เป็นอะไรเคาะทำไม
ค่ะก็เรียกอยู่ <laughs> นี่โอต่อไปเราไปเล่นเก็บเกมเครียดกันไหม
เขามีเกม Soda Pop ด้วยค่ะทุกคน
อยากเล่นเกมเครียด
ไหน เกมอะไรคะ
Bros
จะจอยเพื่อนเธอไหม
ไม่ได้จะจอยแต่ขอ <laughs> อยู่อยู่บ้านแล้วเหรอมาเล่นเกมเครียดกันเครียด
ไม่เอา
นะ
ก็ได้ก็ได้
ก็ได้
งั้นอย่ายิง กระเป๋ายิงฉุบอย่าออกช้า แต่ฉันออกไกลเธอออกกระดาษอ่ะ
เออ ไม่เอาแต่เข้าอยู่นะ
เออก็ได้ก็ได้
ถ้าเล่นคนละเกม
เข็ดก็ได้เข็ดก็ได้เล่นก็ได้เล่นก็ได้
มันเล่นคนละเกมได้ปะล่ะ
เล่นเกมนี้ก็ได้ คุณจะให้ฉันเล่นด้วยไหมล่ะ
ให้เล่นด้วยแต่เธอไม่เล่นไง
เล่นฉันจอยเข้ามาอยู่
เอ้า
เธอรอฉันด้วยสิฉันยังโหลดอยู่เลยฉันฉันยังโหลดอยู่เลย
ช้า
โอ้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเรามาแข่งกับคนอื่นเขาไหม
โอเคเราไปคู่กัน
อ่ะตามมา ตามฉันมา ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา
แล้วแล้วทีนี้ yes เฮ้ยมีคนช่วยเราเอ้ยดีไม่ได้
เอา ready เลย
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
กด ready เลยเจ้
ready
show
เออ
go your girl นี่ฟังนะพวกเราจะเป็นนูบแต่พวกเรามีสองคนไม่เป็นไรพวกเราต้องสู้ โอเคป้าฟังนะ ความหมายคือการสู้ของ
คนนั้นน่ะ
เอ้าไม่ใช่ตาแล้วว่ะ
อายก แข่ง
อ๋อ
น้องผู้ชายคนนั้นน่ะมันผู้ชาย
ความสู้มันต้องใช้การ ดู
เดินไม่ได้อะเธอ
มันเดินไม่ได้เจ้มันจะกำลังนับถอยหลังอยู่
ฮ่าฮ่า พี่เบย์เขามายืนโคตรขำ
ไป
คือมันต้อง
สู้ๆนะเจ้ ฉันรู้เธอไม่ใช่โปร
ใครเขาบอก
กับฉันด้วย
คนยกไม่เป็นคนนั้นก็ยกไม่เป็นนึกออกปะเธอจะรู้นะ เป็นจูนี่มากเลย
ทำไมฉันเห็นเธอไม่มีผม
เธอเห็นเธอไม่มีผมว้าย
ปัง
เจ๊
ฉันเปิดกระสุนปะ เอ้ย พี่นีนทำไงดีเธอเปิดกระสุนสิยิงเลยยิงกระสุนเร็วมันมีคนอยู่ข้างหลัง
เอ้า ก็เพราะเรามีแค่สองคนแล้วเพื่อนเราก็เป็นหนูบ้า
เองไม่ไหว
อืมใช่ความจริงตรงนี้ฉันจะปล่อยกระสุนโอเคปะ
ก็ยกสวยๆไง
อืม
ต้องเตรียมยิงกระสุน
เอาให้ปางยกนี่ไอ้ปางยกยังแมนๆหน่อยดูนะ
เอ้า มันไวอะมันใช้ปืนที่ยิงทีเดียวแล้วตุยเลยอะ มันไม่ได้เรื่อง
โอ๊ย
มันไม่แฟร์มันเป็นเพราะผู้หญิงบ้าคนนี้เลยฉันไม่ชอบเขาเลยอะแล้วเขาชนะง่ายจัง
เอาปืนอย่างนั้นมาจากไหนอ่ะ
ก็เขาเป็นโปร
เฮ้ย ลองกดดูสิควีนเขาเป็นควีน อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
เขาชื่อควีนเฉยๆเจ้
อย่าบอกอย่าบอก
เจ้ไปเองก่อนนะเดี๋ยวฉันขอผูก อุ้ย ปุ๊บโอเคแล้วเสร็จแล้ว ชึบ ว้าย ว้ายดิ มันในเนี้ย ไม่ใช่ฉันด้วยสิ อืมเขา มันไม่อยู่ด้วยกันล่ะทำไมไม่กอดตัวไปด้วยกันล่ะ
เอาทำไมบอกฉัน
โอ้ย
ตาย โอ้ยโอ้ยเขาเผาฉันมีมันใช้ปืนที่เผาได้ โอ้ย โอ้ยเอาอีกแล้ว
ก็เขามีตั้งหลายคนอ่ะ ที่สำคัญอ่ะเขามีสองคนนะแต่พวกเราเป็นนูไง จะไปชนะได้ไงอ่ะไม่มีสิวันอยู่แล้ว
นี่นี้เธออยู่ไหน ฉันจะเอาไปฉันจะวางกระสุน วางกระสุน
ว้าย
นี่ระวัง
โอ๊ยนี่อีกแล้ว
อ้าวเธอเธอเธอ
รู้อีกแล้วว่า
ไม่ได้โกรธตีโกรธอะไรบ้างเนี่ย
อ้าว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 
อืม มีแต่โอกาสแพ้เนี่ย มันเตรียมกระสุนพร้อมแล้ววะ
ระวัง
อีกแล้วฉันไม่ชอบมันเนี่ย
เฮ้ย ฆ่าฉันฆ่าแบบ
มันมีตั้งหลายคนอ่ะ มีตั้งหลายคน skip เลยฉันไม่อยากมอง ดูฉันมองฉันเครียด มันก็เครียดจริงๆแหละ เธอไปเล่นแบบอื่นกันเครียด
ฉันบอกแล้วอย่ามาเล่นแบบเครียด
เอาอ่ะก็คงมาอยากเล่นอีกจ้ะ
เธอเลือกเองนะไม่ใช่ฉันนะ
เออเออโอเค โอเค ต่อไปจะเล่นอะไร
ต่อไปดู ทุกคนคลิปนี้คิดว่ายาวเกินไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเจอกัน อี พี สองนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
บาย บายบา ย